สำหรับการแสดงชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงของเทศบาลตำบลไผ่กองดินชื่อชุดรวมดวงใจไทยสี่ภาค สำหรับรายชื่อผู้แสดงนะคะคุณสุทธิพงษ์ลิ้มไล คุณวรวุฒิรัตนานนท์ คุณอัญชลีใจยศ คุณฉลองศรีมาเจริญ คุณจารุณีบุญประเสริฐ คุณมนทิพาสีเท้า คุณกัลยาอัฏฐาสิงห์คุณคณิษฐาทองคำเจริญ คุณปานีอ่อนสร้อย คุณศิริลักษณ์เทพพงศ์คุณสุจิตาแก้วสาแสงและดิฉันทิติมาจันทรวิสิทธิ์ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
พี่จ๊ะ เพลงเมื่อกี้เพราะดีนะจ๊ะพี่ และมีความหมายดีเสียงร้องก็มีพลังนะจ๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เสียงเพราะมากมีพลังมากครับ น้องทราบไหมครับว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอะไร
วันนี้คือวันที่ 5 ธันวาคมค่ะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคนค่ะ และก็เป็นวันพ่อแห่งชาติอีกทั้งเป็นวันชาติไทยอีกด้วยจ้ะ
พี่ทราบข่าวว่าการแสดงชุดต่อไปเนี่ยเขาฝึกซ้อมกันนานมากเลยนะครับ
จ้าได้ข่าวมาเหมือนกันจ้าว่า เทศบาลตำบลไผ่กองดินได้คัดเลือกสาวที่สวยที่สุดทั้ง8ท่านนะคะขึ้นมาแสดง เทิดพระเกียรติในงานครั้งนี้จ้ะ
งั้นเราไปชมการแสดงพร้อมกันเลยนะครับ
แดนปักใต้ทะเลไฟป่าไม้สวย เสด็จช่วยทรงศึกษาป่าสดใส ทางเกษตรศิลปะชนะใจ พระบึงไกลทรงคุณค่ามาชานา ทรงประทับณทักษิณราชนิเวศ ทรงปกเกตเนื้อกล่าวชาวสยาม ทรงห่วงใยพระไตรรักแสนงดงาม พระเนตรตามองคนไทยใจแสนดี
มรดกไทยศาสตร์ศิลป์ถิ่นสยามสายพระเนตรงดงามตั้งน้ำสูนศิลปาชีพบางไทรก่อไพบูลย์ทั้งเพิ่มพูนงานรายได้ให้ประชา ทรงเมตตาพัฒนาอบรมสอนแผ่ขจรกว้างไกลไทยสืบสานขยายผลเป็นโอท็อปก่อเกิดงานทรงสืบสานรักษาไว้ เพื่อไทยเอ่ย
พระภูมิ ล้นเกล้า ของชาวไทย เสด็จไป ทั่วแคว้นแดนสยาม พระเมตตา ลูกฟ้า แสนงดงาม ทั่วสยามไม่แยกเผ่า เราคือไทย
มือให้กำลังใจ
ขอเดชะ พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ 5 ธันวาคม เย็นล่มล่า ปวงประชาถวายพรขจรศรี เย็นสิริเพราะพระบารมี พ่อหลวงวงจักรีเกษมสำราญ อำนาจพระไตรรัตน์ล่มฉัตรแก้ว มาหนุนแนวนำบุญหนุนประสาน พร้อมวงศา ล่มลื่นชื่นสลาน ชนมายุยืนนานสถาพร พระประสงค์สิ่งใดในพิภพ เสริมประสบพินโยสอน ล่มโพทองผองไทยทวยนิกร จตุพรเกษมส่ง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าชาวเทศบาลตำบลไผ่กองดินอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี นายแสวงภูลสมบัติร้อยกอง